วิกฤตสภาพคล่องเงินสดของแพลตฟอร์มซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีถึงได้แตกเป็นแผลบวมก่อนจะถึงสิ้นปีนี้ครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต คุยกับบัญชานะครับกับผมบัญชาชุมชัยเวทย์นั้นวันนี้เราคงพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับว่าเอ๊ะทำไมล่ะครับวิกฤตสภาพคล่องเงินสดของแพลตฟอร์มซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีถึงได้แตกเป็นแผลบวมก่อนจะถึงสิ้นปีนี้ครับ ท่านผู้ชมครับถามท่านผู้ชมตรงๆเลยนะฮะถึงวันนี้เนี่ยกล้าหรือไม่กล้าลงทุนเงินคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินอะไรก็ได้ลองส่งมาดูนะครับถ้าท่านผู้ชมกล้าก็พิมพ์คำว่ากล้าถ้าไม่กล้าก็พิมพ์คำว่าไม่กล้าด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งของ YouTube BTimes เข้าไปด้วยนะครับ72 ชั่วโมงหรือ 3 วันติดต่อกันที่ผ่านมาเนี่ยใครที่อยู่ในวงการเงินคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่ gen ไหนก็แล้วแต่ที่เล่นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับตกอกตกใจฮะนอนไม่หลับด้วยเพราะ 72 ชั่วโมง 3 วันทุกสกุลถูกเทขายกระหน่ำทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นทั้ง Bitcoin Ether หรือแม้แต่เงินที่เป็นเหรียญโทเค็นอันนี้เป็นศัพท์เฉพาะนิดนึงนะฮะโทเค็นหรือเหรียญโทเค็นคือเหรียญ ดิจิทัลนี่แหละครับออกโดยเจ้าของแพลตฟอร์มซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีเขาก็จะใช้ชื่อเหมือนกับชื่อแพลตฟอร์มเช่น FTX ก็จะมีเหรียญของเขาที่เรียกว่า FTX เหมือนกันนึกออกไหมฮะปรากฏว่าทุกสกุลอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นสกุลคริปโตเคอเรนซีระดับโลกหรือจะเป็นเงินสกุลของแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยก็ถูกกระหน่ำเทขายกันทั้งสิ้นนึกไม่ถึงเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นสาเหตุก็มาจากเจ้าของและผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลก2ค่ายครับค่ายหนึ่งคือ Binance คุณไหมฮะ Binance เนี่ยนะครับก็มีผู้ก่อตั้งแล้วก็ประธานเจ้าที่บริหารเป็นคนจีนซึ่งก็คือนายจางเผิงเจ้า คนนี้เป็นเจ้าของ Binance เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอันนี้คนจีนทำในขณะที่อีกค่ายหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือแพลตฟอร์มซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซี FTX ซึ่ง FTX เนี่ยนะครับมีคนต่างชาติเป็นฝรั่งแต่อายุยังหนุ่มๆอยู่เลยนะฮะอายุ 30 ปีเท่านั้นเองนี่นะครับซึ่งปรากฏว่าทางฝั่งนี้นี่นะครับก็คือคนที่ชื่อว่านายแซมนะครับ สำหรับทางด้านของแซมตรงนี้นี่นะครับก็เกิดปัญหาขึ้นมาอย่างนี้ฮะว่า เหรียญ FTX ซึ่งเป็นเหรียญโทเค็นของแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยนะครับทำไปทำมาปรากฏว่ามีความไม่มั่นใจในนักลงทุนที่ซื้อขายเหรียญตัวนี้ของเขาและเกิดการถอนการลงทุนออกมาจากแพลตฟอร์มของ FTX ทีนี้จำนวนของการที่ถอนกันออกมานี่ครับถือว่าเยอะมากๆ 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐใช้เวลาเพียงแค่เท่าไหร่ทราบไหมฮะ 24-48 ชั่วโมง 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็คือเงินกว่า 228,000 ล้านบาทเนี่ยหายออกจากแพลตฟอร์มของ FTX เพราะนักลงทุนไม่มั่นใจ ทีนี้มันก็ต้องกลับไปดูกันว่าทำไมเขาไม่มั่นใจ ที่เขาไม่มั่นใจก็เพราะว่าอย่างนี้ครับนายจางเผิงเจ้า ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็ประธานเจ้าที่บริหารของ Binance แพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยนะครับเขาทวิตข้อความฮะและข้อความที่เขาทวิตออกมานี่นะครับมันกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆ คือเขาบอกอย่างนี้ครับว่า สิ่งที่ Binance เนี่ยไปลงทุนถือครองไอ้เจ้าเหรียญตัวนี้อยู่เนี่ยนะครับทำไปทำมาเนี่ยเขาอาจจะขายทิ้งหมดเลย ไม่ถือครองเหรียญตัวนี้อีกต่อไป เขาก็ให้เหตุผลครับว่าทำไมถึงทำอย่างนั้น เหตุผลก็เพราะว่าการประเมินค่าหรือมูลค่าของเหรียญตัวนี้ ไม่ได้มีการระบุอย่างชัดเจนและเหมาะสม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าถ้า CEO ของแพลตฟอร์มซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และออกมาทวิตข้อความอย่างนี้ แล้วคนตาม Binance เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมจะยังตัดสินใจถืออยู่หรือเปล่าท่านผู้ชมจะมีความมั่นใจลงทุนต่อหรือเปล่า เพราะว่าขนาด CEO เบอร์หนึ่งของแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกยังบอกอย่างนี้ครับ นี่คือเหตุและผลจนทำให้เกิดการเทขายออกมาอย่างชนิดที่รุนแรงอย่างมากๆนะครับ ทีนี้ปรากฏว่าการถอนเงินลงทุนออกมาซึ่งใช้เวลา 48 ถึง 72 ชั่วโมงนี่นะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้นักลงทุนในเงินคริปโตเคอเรนซีทั่วโลกตั้งคำถามขึ้นมาครับว่า หรือว่าตอนนี้หรือว่าปีนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นปีที่ทำให้ตลาดเงินคริปโตเคอเรนซีถึงจุดล่มสลายแล้วใช่หรือไม่ หรือว่าการเกิดขึ้นของเทคโนโลยีบล็อกเชนและไปสร้างเงินคริปโตเคอเรนซีขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นบิตคอยน์ซึ่งมีอายุมาตอนนี้ประมาณ 13 ปีเนี่ยมันเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดและล่มสลายของมันแล้วใช่หรือไม่ นี่เป็นคำถามของนักลงทุนนะครับที่เขาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีจากเหตุการณ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้น ทีนี้ทำไปทำมาท่านผู้ชมครับกลายเป็นเรื่องใหญ่โตทันทีครับเพราะว่าเงินกว่า 200,000 ล้านถอนออกมาจากทางด้านของ CEO ของแพลตฟอร์ม FTX เรื่องนี้นายแซมแบงก์แมนฟรายซึ่งเป็นมหาเศรษฐีวัย 30 ปีนี่นะครับ ก็เกิดสิ่งที่เรียกกันว่าอะไรทราบไหมฮะเมื่อสภาพคล่องของแพลตฟอร์มไม่พอ ก็จะกลายเกิดเป็นภาวะตึงตัว หาเงินมาสนับสนุนให้กับการลงทุนไม่ได้ หาเงินมาปล่อยกู้กับนักลงทุนที่สนใจจะซื้อเงินคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าเป็นสกุลระดับต่างชาติ สากลหรือว่าเหรียญของแพลตฟอร์มตัวเองก็ไม่ได้ และที่สุดมันกำลังกลายเป็นงูกินหางอีกรอบครับ ก็คือเมื่อเกิดวิกฤตสภาพคล่องของแพลตฟอร์มซื้อขาย FTX เงินคริปโตเคอเรนซี ก็จะเกิดอะไรตามมาทราบไหมฮะ ไม่สามารถที่จะทำให้เอาเงินมาคืนนักลงทุนได้ นักลงทุนก็เกิดภาวะ short เหมือนกัน นี่คือปัญหาลักษณะเหมือนกันกับตอนที่เกิดในช่วงของกรกฎาคมปีนี้ครับ จนทำให้แพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตเคอเรนซีชื่อดังในแถบอาเซียน อย่างเช่นสิงคโปร์ก็คือ Zipmex เนี่ยถึงขั้นต้องประกาศล้มละลาย แล้วก็สะเทือนขึ้นมาถึงบริษัทในเครือของ Zipmex แม้แต่ Zipmex ประเทศไทย ซึ่งล่าสุดตอนนี้เห็นทำไปทำมา น่าจะมีคนเข้ามาซื้อกิจการ และตัวเองก็คงจะปิดกิจการในอีกไม่กี่วันข้างหน้า สิ่งตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เชื่อไหมครับว่าเจ้าของกับ CEO ของแพลตฟอร์มเทรดเงินคริปโตเคอเรนซี FTX นี่นะครับซึ่งมีชื่อว่านายแซมแบงก์แมนฟรายเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยเป็นมหาเศรษฐีของโลก แต่พอเจอกับภาวะนี้ในช่วงประมาณแค่ 72 ชั่วโมง เขาตกอันดับเศรษฐีที่รวยที่สุด 20 อันดับแรกของโลกทันทีนะครับ เหตุผลเรามาดูกันเลยนะฮะ ปรากฏว่า CEO ของทางด้านแพลตฟอร์มซื้อขาย FTX นี่นะครับหลุดจากผู้ที่รวยที่สุดใน 20 อันดับแรกของโลกครับ จากดัชนี Bloomberg Billionaire Index นี่นะฮะ เหลือเชื่อฮะว่าความร่ำรวยของเขาเนี่ยหายไปถึงคืนเดียวนะครับ ไม่ใช่แค่ 2 คืนนะฮะ คืนเดียวเท่านั้นคือวันที่ 8 พฤศจิกายนที่นักลงทุนถล่มเทขาย และราคาหุ้นของแพลตฟอร์ม FTX ก็ตกลงมาละเลระนาดทำให้ความร่ำรวยของ CEO อายุ 30 ปีต้นๆเองนี่นะฮะหายไปถึง 554,800 ล้านบาทภายในคืนเดียว ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่า คนรวยที่มีเงินหายชั่วข้ามคืน 500,000 กว่าล้านบาท จะเกิดอะไรขึ้น และมันเกิดขึ้นแล้ว เท่ากับว่ามูลค่าความมั่งคั่งร่ำรวยที่เคยอยู่ติดใน 20 อันดับแรก หายไปกว่า 500,000 ล้าน ความรวยเขาลบ 94% ชั่วข้ามคืนครับ และในที่สุดตอนนี้กลายเป็นว่าความร่ำรวยของเขาเนี่ยนะครับลงมาเหลือเพียงแค่ 991 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คือตอนนี้เขารวยเพียงแค่ 37,000 กว่าล้านเท่านั้นเองครับ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีความร่ำรวยขึ้นมาไม่ต่ำกว่า 600,000 700,000 ล้านบาท ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 37,000 กว่าล้าน นั่นเป็นความร่ำรวยส่วนตัวนะฮะ ทีนี้สถานการณ์นี้มันจะจบแค่นี้ไหม หรือจะลุกลามกันต่อ นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ คู่แข่งเป็นคู่แข่งก็จริง แต่ถ้าไม่ตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือคู่แข่ง งานนี้เนี่ยนะครับมองขาดได้เลยครับว่า ถึงกาลอวสานหรือการจบบริบูรณ์สมบูรณ์แบบของตลาดคริปโตเคอเรนซีทั่วโลกแน่ เพราะฉะนั้น CEO ของ Binance ซึ่งก็คือนายจางเผิงเจ้า ตัดสินใจฮะ ตัดสินใจลงนามในข้อตกลงว่าจะเข้าไปซื้อหน่วยธุรกิจของแพลตฟอร์ม FTX ที่อยู่นอกสหรัฐ การเข้าไปซื้อแสดงว่าต้องเอาเงินเข้าไปใส่ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้วิกฤตสภาพคล่องเงินสดของแพลตฟอร์ม FTX นั้นพอจะมีเงินกลับเข้ามา มันก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะครับ ว่าในที่สุดเนี่ยแม้จะเป็นแพลตฟอร์มเทรดเงินคริปโตเคอเรนซีที่มีขนาดใหญ่อันดับต้นๆของโลกเลย แล้วก็ตีคู่สูสีเป็นคู่แข่งกันมาตลอด แต่ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งตอนนี้มีปัญหาวิกฤตสภาพคล่องเงินสด และมันอาจจะลามลุกลามไปมากเลย และจะกลายเป็นวิกฤตครั้งใหญ่โตมาก เพราะงานนี้แพลตฟอร์มตัวนี้ใหญ่ที่สุดอันดับต้นๆของโลกสูสีกับ Binance เพราะฉะนั้นวิธีคิดของจางเผิงเจ้าก็เลยตัดสินใจเข้าไปอุ้มเลยดีกว่า เพราะถ้าไม่อุ้มปัญหาจะลุกลาม และดีไม่ดีก็จะลุกลามมาถึง Binance ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เทรดเงินคริปโตเคอเรนซีใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองครับ และถ้าไม่อุ้มลามมาถึงตรงนี้ก็จะถึงจุดจบของคริปโตเคอเรนซีโลกใบนี้ทันที และนั่นจะกลายเป็นว่าเรากำลังจะได้เห็นวิกฤตเศรษฐกิจการเงินคริปโตเคอเรนซี ครั้งประวัติศาสตร์ จบฉาก 10 กว่าปีของการเกิดขึ้นของเงินดิจิทัลในโลกใบนี้ เรื่องนี้ต้องดูต่อไปครับ อุ้มแล้วจะไหวต่อหรือไม่ ความมั่นอกมั่นใจนักลงทุนจะมีกลับมาอีกหรือเปล่า เพราะนี่คือปีมหาชนของคริปโตเคอเรนซีจริงๆนะครับ อย่าลืมนะฮะถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าถ้าท่านผู้ชมมีเงินเหลือพอเนี่ยจะไปลงทุนในเงินคริปโตเคอเรนซีสกุลอะไรก็ได้ กล้าหรือไม่กล้า ใครกล้าก็พิมพ์คำว่ากล้าเข้ามานะครับ ใครไม่กล้าก็พิมพ์คำว่าไม่กล้าเข้ามานะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือคุยกับบัญชาครับ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กด Follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes แล้วก็ตามไปกดต่อที่กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กด YouTube เข้าไปด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือคุยกับบัญชาครับ